ในมุมมองของครอบครัวข้ามชาติมองว่าการทำประกันเป็นสิ่งที่สำคัญมาก ซึ่งแตกต่างจากคนไทยในอดีตที่มองว่าประกันเป็นค่าใช้จ่ายที่สิ้นเปลืองไม่ควรจะจ่าย ในมุมมองของครอบครัวข้ามชาติมีความจำเป็นและให้ความสำคัญกับการทำประกัน โครงสร้างพื้นฐานของรัฐเองได้วางเชื่อมโยงกับการใช้บริการของผู้คนภายใน และก็มีกลุ่มคนครอบครัวข้ามชาติที่มาใช้บริการร่วมด้วยหรือยังเราจะออกแบบยังไงที่จะทำให้เขาเหล่านั้นได้รับการดูแลนะคะแล้วรัฐไทยก็ไม่เป็นภาระเองอีกต่อไป สวัสดีท่านผู้เข้าร่วมสัมมนาในวันนี้นะคะ รู้สึกว่างานทุกชิ้นนะคะมี ความน่าสนใจแล้วก็มีข้อค้นพบหลาย ประเด็นด้วยกันนะคะ งานชิ้นนี้ก็เหมือนกันนะคะ ก็จะต่อยอดไปจากงานต่างๆนะคะ ที่มีการพูดถึงไว้โดยลงในรายละเอียดเรื่องของระบบการใช้บริการสุขภาพและการบริโภคด้านสุขภาพในครอบครัวข้ามชาตินะคะ ต้องขอบคุณผู้ช่วยวิจัยนะคะ ที่ทำให้งานการวิจัยครั้งนี้สำเร็จด้วยดีนะคะ คุณพันทิพย์ตาทองนะคะ คุณนนทศักดิ์ศรีสุดชาค่ะสำหรับการพูดถึงในเรื่องของการ แต่งงานข้ามวัฒนธรรมนี่ก็จะมีคนพูดถึงในหลายมิตินะคะ ไม่ว่าจะเป็นการที่เข้ามาอยู่ใช้ชีวิตในประเทศไทยเอง หรือไปอยู่ใช้ชีวิตในต่างประเทศนั้นนะคะ หรือว่าการที่เรามีการเคลื่อนย้ายตัวเกิดขึ้นมาในพื้นที่ต่างๆ ก็จะเกิดครอบครัวที่เรียกว่าครอบครัวข้ามชาติเกิดขึ้น หากมองย้อนไปที่สถิติก็จะค้นสถิติเก่าๆเจอมานะคะ ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด จำนวนครอบครัวข้ามชาติในอีสานเนี่ยมีประมาณ หนึ่งร้อยสองพัน สี่สิบ หนึ่งหมื่นสองพันสี่ร้อยยี่สิบเอ็ด ครัวเรือนนะคะ ซึ่งถ้าเกิดมาดูข้อมูลจากในวันนี้ที่อาจารย์ภานุนำเสนอก็จะเห็นว่าเพิ่มทวีคูณเป็นเท่าตัวด้วยกันนะคะ ซึ่งปรากฏการณ์นี้เราก็จะเห็น ครอบครัวข้ามชาติอยู่ในทุกพื้นที่ในครอบครัวของ คนอีสานนะคะ เราไปซุปเปอร์มาร์เก็ตนะคะ เราไปบริเวณของ สวนสาธารณะนะคะ หรือพื้นที่ต่างๆที่มีการใช้พื้นที่ในชุมชนร่วมกัน หรือสิ่งสำคัญที่เราไปก็คือโรงพยาบาลคลินิกต่างๆ แล้วก็จะเห็นคนต่างชาติเหล่านี้นะคะ ใช้บริการปะปนกับเราอยู่ ทำให้เกิดความสนใจนะคะ ในการมองถึงเรื่องของรูปแบบการใช้บริการสุขภาพ เรื่องของการบริโภคในมิติสุขภาพในพื้นที่ ในอีสาน โดยเฉพาะในพื้นที่จังหวัดขอนแก่นหรืออุดรธานี ซึ่งเป็นพื้นที่ที่มีครอบครัวข้ามชาติเป็นจำนวนมากนะคะ อยู่อันดับต้นๆในอีสาน การที่เราจะมองเห็นในเรื่องของมิติการบริโภคนะคะ วัฒนธรรมหรือระบบสุขภาพ มันนำไปสู่การที่จะทำความเข้าใจในการวางแผนงานนโยบายด้านสุขภาพกับชุมชนนะคะ และทำความเข้าใจผู้คนที่อยู่ในบริบทแวดล้อมกับการอยู่ร่วมกันกับครอบครัวข้ามชาตินะคะ จึงนำมาสู่วัตถุประสงค์ในการศึกษาที่ต้องการรู้นะคะ ว่ามีข้อมูลในการใช้บริการสุขภาพ ระบบประกันสุขภาพของครอบครัวข้ามชาติ และวัฒนธรรมการบริโภคในมิติสุขภาพอย่างไรบ้างนะคะ ใน ครอบครัวที่อยู่ในสังคมอีสานนะคะนอกจากนี้ต้องการเข้าไปดูศักยภาพโอกาสข้อจำกัดที่เกี่ยวข้องกับการบริการด้านสุขภาพนะคะของระบบสุขภาพวัฒนธรรมต่างๆเพื่อเผยแพร่องค์ความรู้เหล่านี้ให้เป็นที่รู้จักอย่างที่อาจารย์พัชรินทร์พูดไปเมื่อสักครู่นี้นะคะการตระหนักรู้ในการเข้าใจเรื่องของการบริโภคด้านสุขภาพในชุมชนอีสานของเรานั้นนะคะยังมีข้อจำกัดอยู่มากงานนี้ก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าข้อค้นพบสำคัญน่าจะนำไปสู่นโยบายที่จะทำความเข้าใจการอยู่ร่วมกันในเชิงมิติสุขภาพและการบริโภคด้านสุขภาพได้อย่างไรนะคะงานศึกษานี้ศึกษาในพื้นที่แบ่งออกเป็นสองพื้นที่ด้วยกันนะคะไม่ว่าจะเป็นพื้นที่ที่อยู่ในจังหวัดที่กล่าวไปเมื่อสักครู่นี้คือจังหวัดขอนแก่นและจังหวัดอุดรธานีโดยเราแบ่งในพื้นที่เขตเมืองเทศบาลเมือง และเขตพื้นที่ที่เป็นพื้นที่ชนบทหรืออยู่ในชุมชนหมู่บ้านนะคะศึกษาวิจัยตั้งแต่เดือนพฤษภาคมถึงปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ถึงเดือนกันยายนปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เพิ่งดำเนินการแล้วเสร็จนะคะอย่างที่ เกริ่นไปแล้วว่าการเก็บข้อมูลที่ผ่านมานี่เจอข้อจำกัดค่อนข้างเยอะมากในเรื่องของสถานการณ์โควิด สิบเก้า นะคะการเข้าไปเจอเจอขอสัมภาษณ์ผู้ให้ข้อมูลก็ค่อนข้างเป็นเรื่องยากแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นด้วยความกรุณาของเครือข่ายต่างๆนะคะทำให้เราสามารถเก็บข้อมูลได้นะคะจนสำเร็จแล้วเสร็จนะคะในงานศึกษาชิ้นนี้นะคะจะใช้แนวคิดเรื่องของวัฒนธรรมการบริโภคเป็นกรอบคิดสำคัญในการมองเรื่องของการบริโภคที่มีอยู่ของผู้คนโดยเฉพาะผู้ที่เข้ามาอยู่ในสังคมอีสานครอบครัวข้ามชาติเหล่านี้นะคะโดยเรามองว่าวัฒนธรรมการบริโภคของคนในสังคมนั้น ไม่ใช่เพียงแค่การตอบสนองในพื้นฐานโดยทั่วไปนะคะมีการตอบสนองในด้านของจิตใจความพึงพอใจนะคะการสร้างความหมายให้กับตนเองชุมชนและมากกว่าอรรถประโยชน์เดิมที่มีมากกว่านั้นด้วย ดังนั้นนะคะก็มีการไปรีวิวงานศึกษาในมิติของสังคมวิทยาเกี่ยวกับทางด้านการบริโภคไม่ว่าจะเป็นงานศึกษาของแกรนท์แมคเคอร์เกนนะคะที่พยายามอธิบายว่าวัฒนธรรมนะเป็นตัวกำหนดวิถีชีวิตนะคะรูปแบบการใช้ชีวิตของผู้คน โดยเฉพาะในพื้นที่จากปัจเจกแล้วก็ขยายผลไปสู่พื้นที่อื่นๆการบริโภคไม่ว่าจะเป็นสินค้าตัวสินค้านำมาซึ่งสัญญานะคะในการก่อเกิดตัวอัตลักษณ์บุคคลและก็วัฒนธรรมด้วยในงานของ Sally Blue เองนะคะก็พยายามชี้ให้เห็นว่าการบริโภคนั้นเป็นองค์ประกอบเป็นผลผลิตที่เกี่ยวข้องกับการแสดงออกการให้นิยามความหมายความคิดนะปฏิบัติการที่มีอยู่ของผู้คนในสังคมที่ดำเนินอยู่ในชีวิตประจำวันหรืองานของชองบดิยาสนะคะที่พยายามชี้ให้เห็นว่าการบริโภคเป็นส่วนหนึ่งของ social activity ของผู้คนในสังคมนะคะที่กำหนดกรอบบรรทัดฐานและสัญญาที่มีอยู่กับผู้คนในสังคมซึ่งงานต่างๆเหล่านี้นะคะ ในการศึกษาของผู้วิจัยจะเน้นลงไปที่วัฒนธรรมการบริโภคในรูปแบบของไมค์ฟิตเตอร์สโตนนะคะซึ่งงานของไมค์จะพยายามชี้ให้เห็นว่าวัฒนธรรมการบริโภคมันสามารถ ลงไปในรายละเอียดเรื่องของการบริโภคที่มุ่งเน้นการสร้างคุณค่านะคะการมุ่งเน้นสร้างความหมายและการบริโภคที่เน้นการสร้างความแตกต่างนั้นได้อย่างไรนะคะการศึกษาใช้การศึกษาในเชิงคุณภาพนะคะศึกษาวิเคราะห์ในระดับครัวเรือนเครือข่ายที่เกิดขึ้น เครื่องมือที่ใช้ก็จะเป็นการสัมภาษณ์เชิงลึกการสังเกตการแบบมีส่วนร่วมและการสังเกตการแบบไม่มีส่วนร่วมโดยศึกษาทั้งหมด ยี่สิบสี่ ครัวเรือนด้วยกันนะคะในสองพื้นที่โดยแบ่งเป็นพื้นที่เขตเทศบาลและเขตนอกเทศบาลนะคะมี นอกจากนี้นะคะก็ไปสอบถามสัมภาษณ์นะคะผู้เกี่ยวข้องการใช้บริการสุขภาพไม่ว่าจะเป็นคุณหมอพยาบาล ผู้ประกอบการทางด้านสุขภาพต่างๆนะคะ ร้านกาแฟต่างๆที่เขาไปใช้บริการเหล่านี้ทั้งในพื้นที่อุดรและขอนแก่นค่ะ อยากจะขอให้ข้อมูลพื้นฐานในเรื่องของจังหวัดขอนแก่นหรืออุดรเพื่อให้เข้าใจ ในเรื่องของครอบครัวข้ามชาตินะคะว่าพื้นฐานขอนแก่นเนี่ยในตัวพื้นที่เองมีพื้นที่ใกล้เคียงกันนะคะจำนวนประชากรเองก็ประมาณล้านเจ็ดแสนสำหรับขอนแก่นในอุดรธานีนี่ประมาณหนึ่งล้านห้าแสนคน เส้นทางในการเดินทางค่อนข้างสะดวกสบายนะคะเนื่องจากมีพื้นที่ทั้งทางบกทางอากาศและมีสนามสนามบินที่ มีเส้นทางในการบินค่อนข้าง เชื่อมโยงไปสู่พื้นที่อื่นๆได้ค่อนข้างสะดวกมีถนนสายหลักนะไม่ว่าจะเป็นถนนมิตรภาพที่กว้างใหญ่นะคะ สายหลักๆก็มีร่วมกันก็คือมิตรภาพแต่ขอนแก่นจะมีสาย ที่หลักๆเชื่อมโยงไปอีกในพื้นที่ต่างๆถึงแปดสายในขณะที่อุดรธานีจะมีทั้งหมดสามสายด้วยกันนะคะส่วน จี พี พี นะคะของจังหวัดขอนแก่นมีประมาณสอง สองแสนล้านนะคะในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ในขณะที่อุดรธานีก็ หนึ่งแสนล้านบาทนะคะ มาดูในเรื่องของโครงสร้างพื้นฐานอื่นๆนะคะจังหวัดขอนแก่นเองนี่จะมีสถาบันการเงินสถาบันการศึกษามีพื้นที่ที่เป็นศูนย์ประชุมไม้ค่อนข้างเยอะในขณะที่จุดเด่นของอุดรธานีเองจะเป็นธุรกิจ เอส เอ็ม อี ในภาคการบริการพอมาดูโครงสร้างพื้นฐานการบริโภคนะคะที่ผู้ใช้บริการด้านสุขภาพจะสามารถไปใช้บริการได้จะเห็นว่าโรงพยาบาลของรัฐนั้นมีจำนวน สามสิบเอ็ดแห่งในอุดรนะคะ ไอ้สามสิบเอ็ดแห่งในขอนแก่นนะสามสิบห้าแห่งในอุดรธานีแต่จำนวนเตียงแตกต่างกันมากในโรงพยาบาลรัฐนะโรงพยาบาลรัฐขอนแก่นนี้ถึง สี่พัน กว่าเตียงในขณะที่โรงพยาบาลรัฐในอุดรธานีมีแค่ หนึ่งพัน เตียงแต่พอมาดูในพื้นที่ของเอกชนคือโรงพยาบาลเอกชนมีจำนวนเท่ากันค่ะแต่เตียงของโรงพยาบาลอุดรนั้นมีเก้าร้อยกว่าเตียงนะคะเก้าร้อยเตียงในขณะที่ขอนแก่นมีแค่สามร้อยกว่าเตียงเท่านั้นนี่คือความแตกต่างนะคะในเชิงของโครงสร้างที่เราเห็นได้พอมาดูข้อมูลในเชิงวัฒนธรรมเองนะคะเราจะเห็นว่าการแต่งงาน ข้ามวัฒนธรรมทางงานข้ามชาติเนี่ยกลายเป็นปรากฏการณ์อย่างที่ท่านอาจารย์ทุกท่านได้นำเสนอมานะคะว่าการแต่งงานเมียฝรั่งเองหรือชนชั้น ที่เกิดขึ้นมานั้นได้เปลี่ยนแปลงโครงสร้างของสังคมไป เรื่องของวิธีการคิดการใช้ การดูแลนะคะเรื่องของมิติทางด้านเศรษฐกิจต่างๆซึ่งถ้าเกิดมองย้อนกลับไปในบริบทของวัฒนธรรมเราก็จะเห็นว่า ชาวต่างชาติมองว่าเรามีลักษณะของการเอื้ออารีดูแลเอาใจใส่นะคะมีการบริการต่างชาติที่มากกว่าเป็นพิเศษอย่างงานศึกษาที่ผ่านมาก็จะบอกว่ามีความรู้สึกที่ ได้รับการดูแล take care มากกว่าในในลักษณะของแขกบ้านแขกเมืองเพราะวิถีวัฒนธรรมอีสานนี้ก็จะมีความเชื่อมโยงกับ การดูแลเอาใจใส่คนอื่นนะคะนอกจากนี้ก็มีประเพณีวิถีต่างๆนะคะเชื่อมโยงกับการดูแลเข้าไปสู่พิธีกรรมต่างๆถ้าเกิดเราย้อนมองไปรอบตัวเราก็จะมีบายศรีสู่ขวัญหมอจ้ำอันนี้ก็จะเป็นเรื่องของวัฒนธรรมอีสานนะคะหรือพอมาดูการเปลี่ยนแปลงในช่วงไม่นานมานี้นะคะเราก็จะเห็นว่าพื้นที่ในขอนแก่นและอุดรมีการเติบโตในเรื่องของสถานการให้บริการสุขภาพไม่ว่าจะเป็นสถานที่ออกกำลังกายฟิตเนสธุรกิจเหล่านี้เติบโตเป็นจำนวนมากนะคะมีอัตราการลงทุนถึงหกสิบเจ็ดล้านบาทนะคะการกระจายตัวก็เกิดขึ้นมาในพื้นที่เมืองใหญ่ infrastructure ในการจะดูแลเรื่องสุขภาพก็มีมากขึ้นนะคะวัฒนธรรมในการเลือกรับประทานสุขภาพการดูแลผักผลไม้ ร้านอาหารที่มีการให้ความสำคัญเป็น niche market นะคะเกี่ยวกับอาหารเพื่อสุขภาพก็มีตอบโจทย์สิ่งเหล่านี้นะคะก็มีการลงทุนเข้ามาของกลุ่มใหญ่การพัฒนาในลักษณะของการ ดูแลทางด้านสุขภาพมีมากขึ้นซึ่งต่างไปจากพื้นที่อื่นๆนั่นเองนะคะ พอมาดูในเรื่องของการใช้บริการสุขภาพและระบบประกันสุขภาพของครอบครัวข้ามชาติและวัฒนธรรมที่มีอยู่นะคะจะเห็นว่าการใช้บริการสุขภาพถ้าเรามองเน้นไปในเรื่องของสถานการรักษาพยาบาลนะคะสถานให้การรักษาพยาบาลต่างๆของครอบครัวข้ามชาติก็จะแบ่งแยกออกไปตามอาการนะคะว่าการป่วยเจ็บป่วยขนาดหนักนะคะหรือเบาตามอาการ ถ้าไม่มีอาการหนักมากนะคะ ก็จะไปซื้อยากินเองมีความมั่นใจที่จะไป เลือกยาใช้หาข้อมูลจากอินเทอร์เน็ตสอบถามจากเพื่อนนะคะจากคนรอบข้างแต่ถ้าเกิดมีลักษณะที่เจ็บป่วยต้องไปที่โรงพยาบาลนะก็จะมีการค้นหาสอบถามข้อมูลข้อมูลจากเว็บไซต์ต่างๆมีการโทรศัพท์สอบถามที่เจ้าหน้าที่นะคะถ้าหากไปโรงพยาบาลเอกชนก็จะเลือกว่าที่สะดวกรวดเร็วและเน้นสื่อสารทางด้านภาษาอังกฤษได้ถ้าโรงพยาบาลรัฐเองก็เน้นประหยัดค่าใช้จ่ายมีสวัสดิการนะคะกับคู่สมรสที่ตัวเองแต่งงานซึ่ง จากการสัมภาษณ์ครูจูนก็จะบอกว่าไม่ซื้อประกันนะคะเพราะว่าตัวเองก็มี สวัสดิการของการเป็นข้าราชการอยู่แล้วสามารถดูแลแล้วก็ให้การดูแลกับคู่สมรสได้แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเองบางทีก็เลือกไปเอกชนเหมือนกันเพราะบริการดีแต่ก็มีค่าใช้จ่ายที่สูงในด้านของการออกกำลังกายนะคะครอบครัวข้ามชาติที่อยู่ในพื้นที่เมืองนั้นจะสนใจในการออกกำลังกายเป็นอย่างมากนี่เป็นวัฒนธรรมการออกกำลังกายนะคะ เน้นเรื่อง การว่ายน้ำโยคะออกกำลังกายและสร้างยิมขนาดเล็กในบ้านของตัวเองนะคะเรียกว่าโฮมจิมนะคะจึงอุปกรณ์ทุกอย่างครบมากและโรงยิมย่อยๆนะคะออกกำลังกาย เกือบทุกวันเพราะว่าส่วนใหญ่ก็จะเป็นหกวันนะคะต่อสัปดาห์นะคะมี นาฬิกากามินนะคะที่ใช้ในการออกกำลังกายหรือพา กันไปออกกำลังกายรอบหมู่บ้านซึ่งเป็นหมู่บ้านจัดสรรนะปั่นปั่นจักรยานให้ความสำคัญในขณะที่ครอบครัวที่อยู่นอกเขตพื้นที่เมืองก็จะเน้นสิ่งแวดล้อมโดยรอบนะคะไปออกกำลังกายที่ใกล้ๆนะคะบางทีก็มีการสร้างยิมขนาดเล็กยืดเหยียดออกกำลังกายแล้วก็จูงสุนัขไป ออกกำลังกายด้วยกันนะคะจะเป็นลักษณะแบบนี้ในการเลือกรับประทานอาหารสินค้าที่เกี่ยวกับทางด้านสุขภาพนะคะก็จะเน้นดูในเรื่องของระยะทางซึ่งถ้าเกิดระยะทางในพื้นที่ของสังคมเมืองเนี่ย จะสังเกตเห็นว่า มีโอกาสในการไปได้ง่ายนะคะก็จะไปบ่อยครั้งนะคะเลือกที่ใกล้สะดวก มีการ ให้ มีการต่อรองนะคะว่าคู่สมรสจะเลือกไปด้วยกันไหมหรือว่าจะ ให้ฉันออกไปซื้อให้นะคะมีการซื้อด้วยกันมากกว่าแต่ถ้าเกิดในพื้นที่ที่อยู่นอกเมืองออกไปนั้นจะสังเกตเห็นว่าคู่สมรสนั้นยกให้ภรรยาฝ่ายไทยดำเนินการจัดการนะคะมีอำนาจในการตัดสินใจซื้อทั้งหมดเพราะว่าคิดว่ายุ่งยากนะคะต้องออกไป ครั้งหนึ่ง สามารถซื้อกลับมาได้เป็นเดือนแล้วก็เก็บฟรีซเอาไว้ไม่ว่าจะเป็นเนื้อสเต็กสปาเกตตี้อุปกรณ์อะไรต่างๆในการกินอยู่ก็จะซื้อเอาไว้เพื่อตุนนะคะออกไปเพียงเดือนละครั้งนะคะนี่ก็จะมีลักษณะของการวางแผนมากกว่าปกติในขณะที่พอมาดูในเรื่องของช่วงวัยและวิถีชีวิตนั้นก็จะเห็นว่า คู่สมรสต่างชาติที่อยู่ในวัยทำงานจะมีการ เข้าถึงข้อมูลนะคะรู้จักเส้นทาง สามารถเลือกในการที่จะซื้อสินค้าหรือเรื่องของการใช้บริการสุขภาพได้ด้วยตัวเองเป็นหลักในขณะที่คู่สมรสที่อยู่ในวัยเกษียณเนี่ยก็มักจะใช้ชีวิตอยู่บ้าน เรื่องของการซื้อสินค้าอุปโภคบริโภคหรืออาหารต่างๆก็จะเน้นให้ภรรยาเป็นผู้ดูแลแทบทั้งหมดนะคะระบบประกันสุขภาพที่เห็นก็จะเห็นว่ารายได้ของครัวเรือนนั้นมีผลนะคะกับการตัดสินใจโดยเฉพาะ ครอบครัวข้ามชาติที่อยู่ในพื้นที่เมืองจะป่วยเล็กน้อยก็จะไปคลินิกค่ะถ้าเกิดมีอาการ มากขึ้นหน่อยนะคะก็จะเลือกโรงพยาบาลเอกชนโรงพยาบาลรัฐนะคะที่มีสวัสดิการ ถ้าเกิดอยู่นอกเมืองนะคะก็จะไปคลินิกเช่นกันนะคะแต่ แต่บางทีนะคะก็ไปที่โรงพยาบาลทั้งรัฐและเอกชนและเน้นไปเอกชนนะคะแม้ไม่มีสิทธิ์ตามแต่นะคะแต่รู้สึกว่าการที่ไปโรงพยาบาลเอกชนได้รับความสะดวกสบายมากกว่าโรงพยาบาลรัฐนะไม่ต้องรอคิวรอคอยนานนะคะ หรือสวัสดิการของคู่สมรสที่ มีนะคะคู่สมรสต่างชาติในเขตเมืองสิทธินี้จะมีเพียงบางโอกาสนะคะที่มีอยู่ก็ขึ้นกับความเจ็บป่วยขึ้นกับความสะดวกหรือแพทย์ที่เชี่ยวชาญในขณะที่ถ้าเป็นในพื้นที่นอกเมืองเนี่ยจะเน้นใช้สวัสดิการการจ่ายตรงมากกว่าในเรื่องของเงื่อนไขการเอาประกันต่างๆนะคะก็เน้นเรื่องของประกันความเสี่ยงนะคะค่ารักษาพยาบาลหากเกิดการเจ็บป่วยเน้นให้ความสำคัญกับประกันในมุมมองของครอบครัวข้ามชาติมองว่าการทำประกันเป็นสิ่งที่สำคัญมากนะคะซึ่งแตกต่างจากคนไทยในอดีตที่มองว่าประกันเป็นค่าใช้จ่ายที่ สิ้นเปลืองไม่ควรจะจ่ายจ่ายไปทำไมนะคะแต่สำหรับในมุมมองของครอบครัวข้ามชาติมีความจำเป็นและให้ความสำคัญกับการทำประกันนะคะซึ่งเงื่อนไขการทำประกันก็ขึ้นกับอายุขึ้นกับรายได้ขึ้นกับเงื่อนไขที่มีอยู่แตกต่างกันนะคะก็จะมีข้อจำกัดเกิดขึ้นด้วยเช่นกันนะคะพอมาดูในมิติของวัฒนธรรมการบริโภคนะคะจะเห็นว่า เป็น ข้อค้นพบที่น่าสนใจนะคะเกิดขึ้นมาของครอบครัวข้ามชาติเหล่านี้นะคะในเรื่องของวัฒนธรรมการมุ่งเน้นสร้างคุณค่าจะเห็นว่าครอบครัวข้ามชาติเองใส่ใจในรายละเอียดในการเลือกบริการสุขภาพข้อมูลค้นคว้าต้องละเอียดต้องมีความ รู้นะคะของข้อมูลนั้นอย่างลึกซึ้งใช้ประสบการณ์ของตัวเองในการเข้ามาร่วมในการตัดสินใจและจะถามรายละเอียดกับคุณหมอนะคะด้วยตัวเองครอบครัวส่วนใหญ่ก็จะเลือกในโรงพยาบาลเอกชนนะคะแม้ว่าจะมีความ การใช้ค่าใช้จ่ายที่สูงกว่าเปลืองกว่าแต่ก็ยินดีเพราะแลกกับความรู้สึกว่าคุ้มค่าคุ้มคุ้มราคานะคะในการที่ไม่ต้องเสียเวลาในการไปรอคอยเข้าถึงได้ง่ายกว่าแม้จะมีราคาสูงแต่ก็รู้สึกพึงพอใจกับการที่จะใช้บริการโรงพยาบาล เอกชนมากกว่าพอมาดูในเรื่องของวัฒนธรรมบริโภคที่มุ่งเน้นการสร้างความหมายครอบครัวข้ามชาติเหล่านี้มีรูปแบบการใช้ชีวิตวิธีคิดและวิธีปฏิบัติที่แตกต่างจากคนไทยทั่วไปนะคะเรื่องการเลือกวัตถุดิบที่จะต้องคัดสรรคัดเลือกอย่างละเอียดจะต้องดูวันหมดอายุวัตถุดิบอะไรลักษณะสินค้าอะไรและแม้แต่พื้นที่การวางจำหน่ายก็จะมองนะคะว่าพื้นที่นี้น่าน่าซื้อหรือพื้นที่น่าซื้อถ้าเกิดซื้อตามรถเข็นก็รู้สึกว่ามันไม่สะอาดปลอดภัยนะคะหรือการเลือกรับประทานอาหารก็จะใช้ลักษณะของวิธีการทางวิทยาศาสตร์สุขภาพมาใช้เช่นมีการทำ ไอ เอฟ นะคะคือการลดน้ำหนักไดเอทโดยใช้วิธีการสุขภาพเข้ามาร่วมด้วยอยู่ตลอดเวลานะคะครอบครัวข้ามชาติมุ่งในเรื่องของการบริโภคนะคะการบริการต่างๆเพื่อสร้างความหมายนะคะแล้วก็เกิดสัญลักษณ์ที่การบริโภคนั้นเกิดขึ้นกระทำนะคะซ้ำจนวิถีปฏิบัติซ้ำแล้วซ้ำเล่ากลายเป็นรูปแบบที่ครอบครัวข้ามชาตินั้นได้กระทำอยู่นะคะ ก็พบเจอในหลายๆครอบครัว ในเรื่องของวัฒนธรรมการบริโภคที่เน้นความแตกต่างนั้นจะเห็นเลยว่าครอบครัวข้ามชาติที่มีวัฒนธรรมการบริโภค สร้างความต่างจากกลุ่มทั่วๆไปในหลายรูปแบบเช่นการออกกำลังกายสม่ำเสมอเน้นการออกกำลังกายเพราะคือการดูแลสุขภาพในเชิงรุกไม่เน้นการไปโรงพยาบาลไปสถานที่ที่เป็นเอกชนนะคะเพราะว่า ไม่ไม่ไม่เน้นการไปคลินิกเอกชนก่อนนะคะถ้าเกิดเจ็บป่วยง่ายๆก็จะดูแลตัวเองก่อนแต่จะเน้นในเชิงรุกเรื่องของต้องฉันต้องแข็งแรงฉันต้องกินดีฉันต้องออกกำลังกายนะให้ความสำคัญแล้วก็ซักถามในรายละเอียดถ้าเกิดไปหาคุณหมอทุกอย่างต้องละเอียดหมอต้องคุยอย่างละเอียดมากกว่านะคะกับคนไทยทั่วๆไปอาจจะไม่ได้ถามรายละเอียดซักถามเยอะเหมือนกับการที่ต้องคุยกับชาวต่างชาตินะ ว่าทำการซื้อประกันนะจะซื้อประกันต่างๆนี่ก็มีความละเอียดรอบคอบมีการทั้งซื้อประกันในไทยแล้วก็ซื้อประกันในประเทศต้นทางของตัวเองมีสองประกันควบคู่กันไปนะคะในบางครอบครัวในขณะที่บางครอบครัวก็เน้นเอาซื้อประกัน cover ตั้งแต่ประเทศต้นทางของตัวเองเลยเพราะว่าสามารถใช้ได้ cover ทั้งหมดการบริโภคในเชิงสุขภาพเองก็มีการไปท่องเที่ยวพักผ่อนนะคะที่มีวิถีเน้นการรีแลกซ์นะคะผ่อนคลายมีรูปแบบการใช้ชีวิตวิถีปฏิบัติที่หล่อหลอมแล้วก็สั่งสมมาแล้วก็ส่งทอดส่งต่อให้กับคนในครอบครัวนะคะคิดแล้วก็มองในทิศทางแบบเดียวกันเช่นแต่ก่อนภรรยาไม่เคยนึกจะออกกำลังกายไม่เคยนึกจะดูแลสุขภาพนะคะพอ สามีบอกคุณต้องดูแลตัวเองนะคุณต้องกินแบบนี้นะภรรยาก็ปรับเปลี่ยนวิถีตัวเองนะไปตามทิศทางที่สามีแนะนำนะคะเป็นครอบครัวแห่งสุขภาพพากันไปออกกำลังกายพากัน ดูแลตัวเองนะคะในเรื่องของอาหารนะส่วนในเรื่องของศักยภาพโอกาสข้อจำกัดและบริการทางด้านสุขภาพและระบบสุขภาพนั้นมีความน่าสนใจอย่างมากนะคะและน่าจะเป็นข้อถกเถียงที่สำคัญและนำไปสู่เรื่องของนโยบายที่รัฐไทยเองนะคะน่าจะต้องให้ความสำคัญมากขึ้นเพราะว่าทิศทางเปลี่ยนไปเยอะมากนะคะศักยภาพของการให้บริการ บุคลากรทางแพทย์ของเรามีค่อนข้างนะคะสูงนะคะแต่ว่าการให้ การ support ต่างๆนั้นมีค่อนข้างจำกัดถ้าโรงพยาบาลรัฐเองนะปริมาณการรับบริการสูงก็ไม่เพียงพอในขณะที่ โรงพยาบาลเอกชนสามารถดึงดูดได้มากกว่านะคะในเรื่องของการบริการการดูแลต่างๆศักยภาพในด้านพื้นที่ก็สามารถเข้าถึงได้ง่ายเพียงแต่คับคั่งแออัดไปด้วยคนนะคะในโรงพยาบาลรัฐแต่ในโรงพยาบาลเอกชนนั้นก็จะค่อนข้างกระจายตัวได้มากกว่านะคะน่าสนใจอีกอย่างนึงคือ โรงพยาบาลรัฐเองพยายามจะปรับตัวให้เทียบเคียงใกล้กับการดูแลของโรงพยาบาล เอกชนนะคะแต่โรงพยาบาลรัฐเองก็มีข้อจำกัดเยอะมากในภายใต้ข้อระเบียบต่างๆนะคะภายใต้กฎเกณฑ์กติกาที่แตกต่างออกไปทำให้ไม่สามารถปรับตัวได้เหมือนเช่นกับโรงพยาบาลเอกชนนั่นเองนะคะก็จะมีศักยภาพต่างๆที่เห็นนะคะในเรื่องของการเข้าถึงข้อมูลโรงพยาบาลรัฐนะคะมีเว็บไซต์เยอะมากแต่ภาษาอังกฤษน้อยในขณะที่โรงพยาบาลเอกชนนั้นมี ข้อมูลทางด้านภาษาอังกฤษเยอะกว่าซึ่งส่วนใหญ่ผู้ที่เข้าไปหาข้อมูลชาวต่างชาตินั้นจะเน้นเข้าไปหาในเว็บไซต์ก่อนแล้วก็ถ้าเกิดเว็บไซต์ในเว็บไซต์ไหนเป็นภาษาอังกฤษนะคะก็จะได้ข้อมูลก่อนนั่นเองนะคะมีการให้เสนอรายละเอียดก็ต่างกันถ้าโรงพยาบาลรัฐเนี่ยข้อมูลเน้นสื่อสารภายในองค์กรตัวเองค่ะหมอคนนั้นว่างหมออะไรอย่างเงี้ยนะคะคือเน้น องค์กรตัวเองเป็นหลักนะคะแต่ถ้าเกิดโรงพยาบาลเอกชนจะเน้นการให้บริการระบบนะคะกับ คนไข้มากกว่าอันนี้ก็คือความต่างนะคะ โรงพยาบาลรัฐก็ต้องปรับเปลี่ยนวิธีการในการนำเสนอข้อมูลทิศทางนะคะที่จะเน้นการให้บริการมากกว่านั่นเองในเรื่องของโอกาสข้อจำกัดนะคะก็จะมีในมิติบุคลากรสถานที่ข้อมูลและระบบการให้บริการนะคะหรือด้าน การบริการ การบริโภคด้านสุขภาพด้วยเช่นกันนะคะ ศักยภาพของระบบการประกันสุขภาพเองนะคะตอนนี้โรงพยาบาลรัฐเองได้เปลี่ยนรูปแบบไปได้ไปทำ เอ็ม โอ ยู ร่วมกันกับ เอกชนนะคะที่ทำประกันมากขึ้นเพราะว่าในโรงพยาบาลเอกชนเองอะทำ เอ็ม โอ ยู กันหมดแล้วนะโรงรัฐเองก็กำลังพยายามปรับเปลี่ยนไปซึ่งเราก็เห็นว่าโรงพยาบาลรัฐเองก็มีโอกาสเยอะเพราะว่าเป็น World Class Medical Hub นะคะปรับปรุง พื้นที่นะให้สอดคล้องกับวิถีชีวิตแต่ก็มีข้อจำกัดว่าการทำประกันนั้นนะคะมีข้อจำกัดในเรื่องของอายุในเรื่องของการสื่อสารกับเขาเหล่านั้นนั่นเองนะคะ ถ้าเกิดมองในเรื่องข้อสรุปที่เห็นนะคะก็จะมีเงื่อนไขที่ต่างนะคะไม่ว่าจะเป็นเงื่อนไขภายในภายนอกซึ่งภายในก็เรื่องของประสบการณ์เงื่อนไขเศรษฐกิจความเจ็บป่วยนะคะความพึงพอใจช่วงวัยความคิดความเชื่อต่างๆในขณะที่ภายนอกก็จะต้องเน้นข้อมูลจากภายนอกภาพลักษณ์โรงพยาบาลคำแนะนำการประชาสัมพันธ์ต่างๆที่มีอยู่นะคะจะเห็นศักยภาพที่มีอยู่ว่าแตกต่างกันเราจะสามารถยกระดับให้โรงพยาบาลที่มีอยู่เป็นจำนวนมากในพื้นที่ของขอนแก่นนั้นนะคะตอบรับกับผู้ใช้บริการในพื้นที่ต่างๆได้อย่างไรนะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็เห็นข้อจำกัดในเรื่องของข้อมูลนะคะเว็บไซต์ไม่มีข้อมูลภาษาอังกฤษเลยเน้นสื่อสารกันเองนะคะ มีปัญหาแล้วก็เน้นระเบียบเคร่งครัดจนเกินไปไม่สามารถยืดหยุ่นกับการ ที่ผู้ป่วยที่เป็นชาวต่างชาติมาใช้บริการได้นะคะ เรื่องของระบบประกันเองก็จะมีเงื่อนไขของระบบ นะคะมีเรื่องของศักยภาพของระบบประกันสุขภาพมีข้อจำกัดของการประกันสุขภาพเกิดขึ้นด้วยนะคะ สุดท้ายนะคะอยากพูดถึงเรื่องของข้อเสนอแนะในเชิงนโยบายซึ่งน่าจะเป็นข้อถกเถียงที่น่าสนใจนะคะไม่ว่าจะเป็นสถาน รักษาพยาบาลว่าจะวางระบบในการให้บริการอย่างไรเพื่อจะตอบโจทย์กลุ่มครอบครัวข้ามชาติเหล่านี้ไปไม่มีภาษาอังกฤษเลยนะคะ ส่วนใหญ่ก็มักจะสื่อสารผ่านคู่สมรสเป็นหลักนะคะหรือโครงสร้างพื้นฐานของรัฐเองได้วางเชื่อมโยงกับการใช้บริการของผู้คนภายในและก็มีกลุ่มคนครอบครัวข้ามชาติที่มาใช้บริการร่วมด้วยหรือยังนะคะหรือระบบการประกันสุขภาพการเราจะออกแบบยังไงที่จะทำให้เขาเหล่านั้นนะคะ ได้รับการดูแลนะคะแล้วรัฐไทยก็ไม่เป็นภาระเองอีกต่อไปนะคะก็คือเป็นความท้าทายของรัฐว่ารัฐนั้นจะ เผชิญนะคะกับการจะต้องจัดการกับครอบครัวที่เกิดขึ้นมาเหล่านี้เป็นจำนวนเพิ่มขึ้นได้อย่างไรเพราะจากสถิติที่อาจารย์ภานุบอกก็มีแนวโน้มจะเพิ่มมากขึ้นหรือหน่วยงานของฝ่ายการปกครองเองมีข้อมูลเพียงพอแล้วหรือยังนะคะในการที่จะทำข้อมูลของกลุ่มเหล่านี้เนื่องจากว่าที่เก็บสถิติมานี่ก็เป็นแบบ register แต่ส่วนใหญ่อย่างที่บอกไปหน่วยงานรัฐเองก็บอกว่าส่วนใหญ่เขาก็ไม่ได้จดทะเบียนนะข้อมูลเหล่านี้ไม่มีใครทราบเลยนะคะงาน ศึกษาในชุดการศึกษานี้ก็น่าจะเป็นข้อมูลพื้นฐานเบื้องต้นที่ทำให้เราตระหนัก awareness นะคะกับการเข้ามาอยู่ของครอบครัวข้ามชาติได้ไม่มากก็น้อยขอบคุณทุกท่านนะคะสวัสดีค่ะ
ค่ะ